แจ้งทุกคนว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับของเพื่อนเราในกลุ่มของเรานะครับ คนแรกเราเป็นบังบังลีนะบังลีบังลีอายุเท่าไหร่ตอนนี้ สามสิบหนึ่ง แล้วก็อาคมนะครับอาคมอายุเท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ดกับเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ดโอ้ ห้าเอกกับสามเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดนะครับ เราถือว่าเป็นคนสำคัญในครอบครัวของเรา นะครับเราจะปล่อยให้มันข้ามผ่านไปเนี่ยมันคงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดทั้งสองคนนะครับ เกิดวันเดียวกันวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยไม่รู้ว่าก็คือสามสิบเอ็ดกับห้าสิบเอ็ดนะฮะเราก็มาร่วมกันนะครับเพื่อจะให้ทั้งสองคนมีความสุขในวันนี้ถ้าเขาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก เขาก็คงไปทานข้าว ไปหาความสุขทั้งครอบครัวของเขาแต่เขาเสียสละมาให้เราแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้เขานะครับเราต้องจัดให้เขาเหมือนที่เขาอยู่กับครอบครัวของพวกเราเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมกันนะครับ ระหว่างจุดเทียนเรามาร้องเพลงพร้อมกัน ให้โชคดี
สุข ตาดามตามตาม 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 ตามตามตาม ตามตามตาม ตามตามตาม
เดี๋ยวให้ เอก ให้ให้ให้เยโต้เลย
ทันครับอย่า ผมจะวิ่งไม่ทันอ่ะโอเคเอาผมมาทำอะไรครับเนี่ย
ผมกลัวมากพี่ จิตใจแบบสั่นไหวขาก็อ่อน ครับ ผมรู้ว่าสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้คืออะไร โอเค ขอให้ทั้งสองท่านนะครับมีความสุข ในวันปีใหม่
เฮ้ยวันเกิด
เอาวัน นี่กลัวจะรวนเลยพี่ ขอให้มีความสุขในวันเกิดนะครับ ขอให้ทีมร่วมกตัญญูทุกคนนะครับเป็นเหมือนเดิมทุกๆวันที่เป็นอยู่ ปีนี้ ผม ไม่ตอนตอนร่วมสีผมไม่ร่วมจริงเพราะว่าผมมีปัญหาเยอะมาก
ตอนตอน
อธิบายไม่ได้ อธิบายไม่ได้เพราะว่าอธิบายไปก็ยาวนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันเกิดเหมือนเดิมนะครับที่เหลือหลังจากพอเป่าเทียนเสร็จปั๊บอาจจะมีภัยพิบัติเกิด ขอให้โชคดีครับ
ทั้งสองคนมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ เราเจอกันบนถนนสายนี้นะครับ อยู่ในบ้านหลังนี้ร่วมกันที่เรียกว่าร่วมกันอยู่ก็อยากจะให้ ยึดมั่นแล้วก็หนักแน่นนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้ อยากให้จำนะครับเราให้ใคร ไม่ต้องจำแต่ใครให้เรา เราไม่ควรลืมนะครับอยากให้จำสิ่งนี้ไว้นะครับไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานก็ขอให้ยึดมั่นบนถนนสายนี้ไว้นะครับเพราะทุกทุกอย่างผมเชื่อได้เลยว่าทั้งสองมีความสุขกับการให้เหมือนกับพี่เขาและเหมือนกับพวกเรา
อ่ะ สุดท้ายครับสุดท้าย วันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องทั้งสองคนทั้งอาคมแล้วก็น้องบางลีนะครับโดยสายงานนะครับเราก็ อย่างบางลีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะเพราะว่าบางลีก็จะมีงาน กับมูลที่ร่วมกตัญญูก็จะออกไปตลอดนะผมเองก็บางครั้งงานสำคัญหรือไม่สำคัญก็โอเคบางครั้งเราได้เจอกันอย่างเงี้ยงานที่เราเจอกันแต่เจอกันที่เป็นเดือน เป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์นะเราก็ถือว่ารู้จิตใจกันอย่างอาคมเนี่ยโอเคไม่ว่าจากนี้ก็จะไปกับผมเกือบเกือบทุกๆครั้งที่มีเคสต่างๆนะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับผมขออวยพรแทน คุณพ่อคุณแม่ของอาคมคุณพ่อคุณแม่ของน้องบางลี เมียภรรยาลูกอะไรทั้งหลายนะครับผมว่าทั้งสองคนเป็นคนดีเป็นคนดีเพราะว่าหนึ่งเขามาอยู่ในมูลที่ร่วมกตัญญูผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนดีนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำดีมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยจะปกป้องรักษาตัวเขาและครอบครัวของเขาให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทั้งสองคนทั้งอาคมและก็บางลีนะครับผมเชื่อนะครับปีนี้เป็นวันเกิดปีหกสิบหกนะครับนี่ห้าสิบเอ็ดนี่สามสิบเอ็ดแล้ว ต่อต่อไปในภายภาคหน้าเขาจะมีเกราะป้องกันตัวในสิ่งที่ที่ทำดีๆไว้ต่อไปนี้ขอให้น้องน้องก็อาคมนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังแสดงก็ขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่คิดที่หวังสิ่งที่ดี ควรทำแต่สิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่ดีจะปกป้องน้องบางลีก็เหมือนกันถึงแม้ว่านะครับน้องมาลีจะเป็น มุสลิมนะครับแต่ผมเชื่อว่ามุสลิมก็จะทำให้คนดีๆอย่างน้องมาลีเนี่ยมีสิ่งที่ดีๆยึดมั่นจิตใจของน้องนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็มาร่วมกัน อวยพรวันเกิดแล้วนะครับก็คือครอบครัวของน้องมาลีก็ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขของน้องมาลีวันนี้นะครับผม อ้าวมาหุ้มก็มาหุ้มก็มาแล้ว หุ้มเข้ามาทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมามาพบก่อน หุ้ม แล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกับเขาอ่ะเฮ้ยใครถาม
เฮ้ยใครทำวะ
ใครถามคนนี้
ใครทำเนี่ย
เอามันเกิดมันเกิดใคร
อ่ะขอเชิญคนวันเกิดทั้งสามคนมาถ่ายรูปร่วมกันหน่อย ขอเชิญคนวันเกิดทั้งสามคนมาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยครับ
นี่ดำดำ
ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยถ่ายรูปร่วมหน่อย
โอเคครับ Happy birthday to you.
ร่องรอยของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ ขณะนี้นะครับ หลวงตาได้มาทำ วัดเย็นวัดค่ำนะครับ